ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนช่วยให้ทุกคนเสมอภาคด้านสุขภาพเป็นงานที่สปสช.กับอปท.ร่วมกันทำรพสตบ้านฉางเมืองปทุมธานีนะ <laughs> จะบอกให้
ที่ไหนที่นี่
รพสตบ้านฉางจังหวัด
อยากจะรู้ชมตรู่เจ้าอยู่บ้านไหน ฝากดวงจิตจะคิดตามไปเกรงว่าใครจะมา
มาทำอะไรกันคะ
มาช่วยสร้างสรรค์ให้เด็กกลุ่มพิเศษเขามีสุขภาพร่างกายที่ดีใช่ไหมครับ อ่า เปิดไปเรียบร้อยแล้วศูนย์นี้ชื่อยาวยาวยาวมากยาวที่สุดในประเทศไทยคือศูนย์กายภาพบำบัดมิตรภาพรัฐประชาร่วมใจให้ผู้พิการในเขตเมืองเพื่อดูแลเด็กพิการเด็กที่มีปัญหาพัฒนาการล่าช้าให้เข้าถึงสู่กระบวนการรักษาอย่างถูกวิธีและมีมาตรฐาน เป็นความร่วมมือกันของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.กับอปท.ท้องถิ่นและรพสตบ้านฉาง
หนึ่งตำบลพื้นที่เกี่ยวโยงสามจุดด้วยกันมีบ้านฉางเทศบาลบางหลวงบางโพเหนืองานทั้งหลายจะเคลื่อนไปนี่ก็ทั้งสามส่วนเนี่ยนะฮะยิ้มหน่อยครับ
เพราะแต่ละคนเกิดมามีปัญหาสุขภาพแตกต่างกันโดยเฉพาะเด็กบางคนพัฒนาการล่าช้า
เราดูแลผู้สูงอายุผู้พิการโดยจัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งลงไปให้กับรพสตและอสมทำโครงการขึ้นมาดูแล
ภาคเอกชนเองก็เข้ามาเสริมตรงนี้และทำหลายที่ด้วย
ทำสี่จังหวัดชัยนาทอุทัยปทุมนนทบุรีครับ
อ่าถ้ามีกำลังทรัพย์ก็ทำมันทั่วเลยนะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่า
ความร่วมมือยิ่งมีมากประโยชน์ย่อมตกกับชาวบ้านในท้องถิ่นท้องที่
คุณหมอคิดว่าเป็นยังไงฮะ
การดูแลประชาชนหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งไม่พอเขาเรียก พี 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 องค์กรภาครัฐภาคเอกชนจับมือกันเอาส่วนดีจุดแข็งของกันและกันมาจับมือ แล้วก็ให้บริการประชาชน ตอนนี้ทั่วโลกกำลังจับตามองไทย
Are you okay?
Yes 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 นะครับ
สุขภาพคนไทยวันนี้หันไปทางไหนก็มีที่ปรึกษาที่รักษาดูแลครับ
ไม่คิดว่าจะมีแบบนี้
มันเยอะกว่านี้ นะ
อุตสาหกรรมเกษตรกรรมก้าวล้ำคู่กันเทคโนโลยีเฉิดฉันผู้คนนั้นขยันเหลือใจ บ้านเมืองก้าวหน้าปทุมของข้างามกว่าเมืองไหนเทคโนโลยีก้าวไกลผู้คนแจ่มใสมีใช้มีกิน โอ้ย ข่าวดีๆกับพี่คำรณสรุปว่าตั้งแต่ตำบลหมู่บ้านบานไปถึงอำเภอจังหวัดเขาจัดที่ดูแลสุขภาพคนไทยไว้ให้หมดรอพสตบ้านฉางเมืองปทุมธานีนะ <laughs> จะบอกให้
ไปแบบนี้ไปไหมครับ
ไปค่ะ
ตอนใจต้องมั่นสู้กับมันให้ได้โควิดรอบสามนะ <laughs> จะบอกให้
เราอยู่ที่
วัดจุกเชอจังหวัด
ฉะเชิงเทรา
นะโมนะโมพุทธายะ ขอมนต์จากพระมาลงหน้าหน้าทอง
หลวงพ่อช้างเป็นศูนย์รวมใจของเรายึดเหนี่ยวด้านจิตใจใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าใจเสียเสียใจหรือใจไม่สู้เราจะอยู่ได้อย่างไร
ปัญหามันเกิดขึ้นแล้วนั้นอาตมาไม่อยากให้มานั่งทะเลาะกันเพื่อสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในสังคมซึ่งเดือดร้อนอยู่แล้วอีกให้ทุกคนเข้มแข็งอดทนป้องกันตัวเองให้ดีเป็นเครื่องป้องกัน ของเราว่าเวลาปัญหามันเกิดขึ้นเนี่ยเราควรจะดูแลตัวเองยังไงป้องกันตัวเองยังไงคือสร้างความเข้มแข็ง ให้กับตัวเองให้มากขึ้นจะได้เป็นอุทาหรณ์สอนผู้ที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบหรือมีอำนาจในการแก้ไขปัญหาต่อไป
เล็กน้อยเรื่องแค่นี้ใหญ่กว่านี้เราก็เจอมันมาแล้ว
อาตมาไม่อยากให้มาพูดว่าใครถูกหรือใครผิดถ้าจะมาทะเลาะกันให้เกิดความแตกแยกอีกมันก็ไม่ใช่เรื่องการแก้ปัญหาที่ถูกต้องแต่อยากให้ทุกคนมีกำลังใจมีความเข้มแข็งใช้เวลาส่วนนี้อยู่กับตัวเองครอบครัว
อ๋อ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ่า
ป้องกันและปรับตัวรับกับมันเท่านั้นจึงจะอยู่รอดปลอดภัยขอรับ
จะมั่งคั่งร่ำรวยสืบไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สู้เข้าไปหัวใจสู้สู้ทุกคนทุกผู้ก็ต้องสู้กันไปเกิดเป็นคนเราต้องทนได้ลำบากอย่างไรก็ต้องสู้ชีวิต ชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวประมงนั้นใส่เอ้าใครลิขิต ชีวิตจะดีจะรู้ ชีวิตจะดี ทุกคนทุกผู้ก็ต้องสู้ชีวิต
ข่าวดีๆกับพี่คำรณกับหลักคิดป้องกันโควิดของหลวงพ่อช้างวัดจุกเชอชะเชิงเซานะ <laughs> จะบอกให้ คำชะโนดบ้านดุงอุดรธานีจะมีพระอุโบสถ
มาร่วมบุญสร้างโบสถ์อาจารย์ได้สร้างเหรียญเป็นที่ระลึกสำหรับคนที่มาร่วมบุญด้วยกันเหรียญรุ่นร่วมบุญสร้างโบสถ์วัดคำชะโนดบ้านดุงอุดรธานี
วันท่าแล้วให้สมพร